เออไอ้เปรี้ยวบอกมันไม่อิ่ม แต่เรากินอะไรก็ได้
อ๋อท้องใช่ดี
อืมกินอะไรก็ได้
อิ่มแล้วล่ะสวอ่ะ
อ่ะก็อิ่มแล้วค่อยกินไม่ได้สักอย่างเลยอันนั้นน่ะจะว่าค่อยกินได้บ่หน่อไม้ก็กระ
ใช่
อันนั้นก็พิษดอกไม้เนี่ยก็กระพิษก็เลยรีบออกก็กลัว
อืม
ไม่กินไม่ให้
อดไม่ได้
ย่าชิโดนหมอห้ามแล้ว
ถ่าย
อืม
ถ้าไม่กินไม่ให้ถ่ายนะ
เออใช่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 
ใครเคยบอกไว้
มาดาด้ามาดาด้า
ใช่ใช่เราใช้
จ้า
สิทธิ์นี้เลย
มาค่ะกินข้าวกัน
อีก อีกอีก
สองคนไปยืนอยู่ตรงนั้นมอบมรดกไป
มอบมรดกบอก
ไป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 
มอบมรดกเลย
อ๋อทำพิธีมอบมรดก
อ่านี่แหละ
มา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 ที่หนึ่งแล้ว
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เออช็อตเด็ดมอบมรดกฮะ
ช็อตเด็ดประจำเดือน
ประจำเดือน มาเลย
มีเงินแนบมาด้วยนะมอบมรดก
อ้าว
วันนี้เรายังทำอยู่บ่เป็นบ่
อะ
ฮะ
วันนี้เรา
วันนี้วันที่หนึ่งแล้ว
หนึ่งตุลาแล้ว
เออไม่เป็นไรลงเดือนใหม่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยใหญ่คนนี้
เออเมื่อวานวิ่ง
ให้ย่า
เห็ดไง
มามา
มาเดี๋ยวป้าดามายืนด้วยป้าดามา
ไม่ใช่จะต้องไปทำอีกเหรอ
ฮะ
ยืนด้วย
เดี๋ยวหาทาง
จะไปทำกับเขาอีกเหรอวันนี้หนึ่งตุลาแล้วนะ
หาทางเข้าก่อนหนึ่งตุลาแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดือน
โอ้ดาด้า
อ้าว
ต่อไปเขาก็ทำเอง
เสือ
เด็กหญิงดาด้าลืมวันลืมคืนลืมเวร
เสือ เสือไปกับป้าหรือเปล่า
อ่า
ไปกับป้าหรือเปล่า
ไป
อ่ะก็
ไป
ขอบคุณแม่อ้วนนะคะ
แทนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแทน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 
แทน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 
เปรี้ยวงง
แทนแทนแทน
แทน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 
แทน แทนแทน
เปรี้ยวบอกกินกับข้าวไม่มีความสุข
อ้าว
ขอบคุณ
เดี๋ยว
อะไร
ขอบคุณป้าอ้วนนะค
ขอบคุณ
ให้
ะ
ป้าอ้วน
เขากล่าวก่อนอ่า
ขอบคุณป้าอ้วนนะคะ
อ่ะขอบคุณป้าอ้วนนะที่มีงานดีๆให้เราทำครบกันทุกคนนะ
ให้เราทำ
ค่ะก็
ค่ะ
เราก็มาส่งมอบ
มรดก
กุญแจ
มรดก
อืม
บ้านป้าอ้วนให้กับทีมต่อไปค่ะก็คือทีมย่าชีกับป้าไทยบ้านนะคะ
หาย่ากับป้าไทยบ้าน
เดือนอะไรนะ
เพราะ เดือน
ตุลา
ตุลา
ตุลาคม
ไม่เหรอ
รับมอบอ่ะมาจับจับจับ
ตุลาแล้วธันวาแล้วของใครคะ
จับอ้าวมอบมอบ
ม
อ่ะรับสองคนสิคะ
เออ
อบแล้วนะ
เออ
ตุลาเป็นของเรา
ตุลาข้ามธันวา
ตุลาเป็นของ
ตุลา พฤศจิกา
ยาชิบ้านไทยบ้านพฤศจิกาเดือนสิบเอ็ด
ไอ้พฤศจิกาไอ้ธันวา
จ้ะ อ๋อธันวา
ไอ้นี่ครับธันวาครับหนักสุดครับพี่น้อง
อ้าวคิดว่าเราจะได้ปีใหม่ธันวาเนาะส่ง
เพราะว่า
อ่า
เพราะว่า
ท้าย
เพราะว่างานฉลององค์ปู่
มีเอฟซี มานอนเยอะ
อ๋อ
เอฟซี จะมาพักเยอะนะฮะแต่เราดีใจ้มาก
โอ
ที่ได้
ติปเยอะได้ติปเยอะ
อืม
ได้ใช้บริการเยอะ
อืม เอ
เยอะ
เอ
อ
แอน
อ
วัน
เอา
ข้าว
วานอะไรอีกติบข้าว
สิบข้าวสิบข้าว
เอาติปข้าว
เออป้าดาเราแกกินข้าวอันนี้
อ่ะโอเคจ้ะ
ข้าวเหนียว
ขอบคุณค่ะ
จ้ะขอบคุณป้าอ้วนนะค
มาดอกดินอยู่
มามามา
ะให้ได้
บ่โอ้
แม่
มีราย
ดอกดินเนาะ
แม่แม่ดอกดินวันนี้แหละจะไป
ได้
วันนี้แหละไปเอานะดอกดิน
ดอกดิน
อืม
หากินด้วยกันจ้า
จะ เราจะเอาไปกรุงเทพด้วยดอกดิน
ซิมเบิงซิมเบิง
สรุปแล้วย่าได้ไปกรุงเทพไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปเฝ้าบ้านไอ้เปี้ยไม่ให้ไป
เผ็ดมาก
เออเพราะว่า
เผ็ดมาก
มันเยอะมากเลยนะถ้าถ้าถ้าย่าไปนี่เหมือน
อะไรเผ็ดนะ อะไรเผ็ด
แรง
อืม
โอ้อึ้งเลยอึ้งเลยเสืออึ้งเลย
เนี่ย
โอ
ไปกรุง้เทพ
ยเอฟ ซี ดู
ไปกรุงเทพป้าได้ย่าได้ไปไหมก็เราไม่ได้ไม่ได้ไปไอ้เปี้ย
พวกไปกรุงเทพไปกับหมู่เราแล้วแหละ
สรุปแล้วคือ
ไม่ให้ไป
อยู่ผู้เดียวเด้อ
ไม่ได้ไปค่ะ
เปี้ยบอกว่าค่อยมาอยู่คนเดียว
เผ็ดอ่ะ
ใครไปให้หมด
ได้ค่อย
มันเผ็ดจางเสือก็เลยเผ็ด
เลยค่อยก็จะกลับบ้านแล้ว
ไม่ใช่มันเผ็ดแบบ
มันเผ็ดพริกขี้หนู
ก็ไม่อยากอยู่คนเดียว
น้ำตาไหลพรากกินแกงไม่ดา
เสือห้องไห้เลยพี่น้องเสือห้องไห้เลยนี่
อือหือ
อืม
ไม่ดากินได้ยังไงอ่ะ
เพชรบอก
เผ็ด
แกง
เผ็ดเนี่ยค่อยน้ำตาไหลเลย
แกงแกงประดานะมีดอกบวบ
เอา
โอ้โหกินกระเจี๊ยบยังได้ไหมเนี่ย
มียอดบวบมีผักกระเจี๊ยบ
อืม แต่ว่ามัน
มีปลาหมึก
จางนะ
มีเห็ดน้ำหมาก
อืม
อืม
มีเห็ดผึ้ง
เผ็ดจริง
เห็ดนี่มีกี่ชนิด
เมื่อวานเราไปเอาเกลือชาวบ้านหาเห็ดมาเต็มครึ่งตะกร้าเลย
เหรอ
เรียกมาให้ดูไม่ได้ยินนะ
เออค่อย
ประดาขุดนั่นขุดไอ้นั่นอยู่ขุดยาญานาง
สวยมากเลยเออ
คุณยนางเออค่อยก็จะไปดูอยู่
อืม
นี่นะคะเอามารวมกันในถ้วยเดียวเสือกินไม่ได้มันร้อนหรือเปล่าเสือ
มันเผ็ด
ๆนะเผ็ด
มันร้อนเพิ่งออกจากหม้อใหม่
มันเผ็ดเข้านี้เลยเข้าลำคอเลย
เผ็ดพริกขี้หนู
ๆเหรอ
กินกระเจี๊ยบเอา
เผ็ดพริกขี้หนู
น้ำ น้ำยาเรานะดูอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เผ็ดนะ มันเป็นสีพริกแกง
แต่น่ากินมากเลยเนาะ
อ๋อเป็นสีพริกแกง
อืม
กินคนเดียวอ้วนคนเดียวไม่ต้องเผื่อแผ่ใคร
จ้ะมื้อเที่ยงต่อไป
ทำแล้วกินสองมื้อเลย
ใช่ค่ะคือแบบ
มื้อมื้อละกี่จับสี่จับ
ก็ อันเนี้ยสามจับเสือ แต่ใส่ผักเยอะๆหน่อย
อืม
อืม
กินผักเยอะหน่อย
ค่อยค่อยดูดูแล้วว่าพี่แอนชอบกินเส้นนะ
ใช่ใช่ค่ะถูกค่ะ
ชอบ
ขนมจีนเอ้ยเส้นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเอ้ย
ดูปลาริวกิวว่ามันจะเหนียวเหมือนทอดไหม
ไอ้นั่นไงผัดหมี่ผัดก้อยเส้นหมี่ผัดหมี่เหลือง
เออเออ
อืม
อะไรของเขาน่ะ
กล้วยอะไรวะ
เออเออ
เสือ
มามงมาม่าเห็นแกชอบ
ปลาริวกิวน่ะแกงน่ะมันนุ่มกินได้มันมันไม่เหมือนทอด
นะ
แต่ปลาลิกิวอะไม่ใช่ปลาหมึกใช่ไหม
อืม อืม
<laughs>
อืมนุ่ม
ฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมนะชมคลิปติดด่านให้กำลังใจย้อนหลังให้ด้วยเนาะมีเวลาถึง
เที่ยง
สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงนะรีบดูก่อน
อืม
สิบเอ็ดโมงนะรายได้เดือนกันยาจะปิด cut out cut off สิบเอ็ดโมงนะ
วันนี้ขอให้รวยวันนี้รวยทุกคน
ดัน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 นะคะ
แล้วก็สี่โมงเย็น
ฝากดันด้วยนะคะ
อืม
ขอให้รวยรวย
อืม
เอ้ยวันนี้
ขอให้รวยกันทุกคนนะคะพอได้แล้วโชคสองใบ
เหรอ
ค่อยซื้อแล้วใบหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ก็ลอตเตอรี่ไงซื้อแล้วไง
ซื้อเองเลยเหรอ
อ้าวก็คุณยายคนนั้นน่ะที่ลงไปซื้อลูกชิ้นที่ตลาด
แล้ว
สกลน่ะ
เออ
อืม
แล้ว
แกก็บอกว่า อ้าวหนู
อ่า
เอารางวัลที่หนึ่งไปสิบหกล้านนะ
อ้าว
เออ
อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
เออแกยื่นให้ค่อยก็เลยอ้าวรับไว้ดีกว่านะท่านให้
เอา
อืม
โชคแล้ว
เออดีดีดี
อืม
และท่านก็อวยพรให้ด้วย
ดีดี อืม
เดี๋ยว วันนี้เราต้องเกาะประดาไว้
อืม
เหนื่อยตรงไหนไหม
เดี๋ยวจะแจกนะเดี๋ยวจะแจกนะ
อืม
ได้รางวัลใหญ่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเกาะไว้
ตอนนั้นเพิ่นอันดีใจจนซอกเจ้าลงหัวใจ
ว่าจะได้ตังค์จ่อยเนาะ
อืม
อืม
ได้ละสิบสองล้านเลย
โอ้ย
ไม่ได้
อ้า
ก่อนตรวจลอตเตอรี่กินยาไอ้ป้องกันไว้ก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวค่อยจะตรวจให้เอง
อืม
ประกันอะไรประกันช็อกเหรอ
ป้องกันช็อก <laughs> ดักไว้กินยาดักไว้ล่วงหน้า
ไม่แน่นะมันมีนะ
มีมีข่าวเยอะแยะ
เออ
ขนาดเมื่อวานนี้ก็เกือบช็อกนะบุญรอดปลุกไม่ตื่นนะ
อืมอืม เมื่อวานป้าดาไปหาวัว บุญรอด มันนอน
อืม
ไอตัวลูกก็เหรอ
มันนอนนิ่ง
เรียกยังไงก็ไม่ตื่นอ่ะ
ไอ
ป้าดาหัวใจแทบช็อก
อืม
ไอตัวลูกมันน่ะเหรอ
อืม
มันมันนอนเหมือน แอ้งแมงแบบนี้เลยไม่กระดุกกระดิกแล้วก็ไม่หายใจด้วย
อืม
เอามันก็ตายดิไม่หายใจ
มันก็นั่นแหละ ป้าก็ตกใจ ก็ดูท้องมันไม่แวบนะดูท้องมันไม่พองแวบพองแวบมันชื่อๆเฮ็ดอึ้งลึง
อืม มันกินแน่นเกินสงสัย
อืม โอ้ค่อยไปนั่งปลุกตั้งนานนะกว่ามันจะ
ไม่ถ่ายคลิปดูอะ
ตื่นขึ้นมา ฮะ
ถ่ายคลิปดูไหม
ก็ถ่ายอยู่
นะ
อืม
คนดูเยอะไหม
ก็ ประมาณพันนี่แหละ พันกว่า
ตั้งหัวข้อว่า จะหลับหรือจะตื่นนะ
แต่ที่แน่ๆคลิปไปหาแกบไม่ดานอันดับหนึ่ง
เออ
ได้เจ็ดร้อย
ค่อย
นอกนั้นมีแต่สี่ห้าร้อย
เออค่อย
เหรอ
เออ
ได้สี่ร้อย
อืม
ค่อยได้หก
แล้วอะไรนะ
ของใครอ่ะ
แอนก็สี่มั้ง
ถ้าได้ภาพตรงที่ค่อยไปนั่งปลุกมันน่ะยิ่งจะตื่นเต้นกว่านั้นอีก
ของหนูล่ะ
เนี่ย
อืม
แต่ค่อยค่อยสั่นเลยค่อยเลยหันกล้องมัน
แต่อันดับหนึ่งคลิปอันดับหนึ่งเมื่อวานหมื่นคลิปอะไรรู้ไหม
ตั้งกล้อง
โดนหลอก คุ้มแล้ว
อืม
ถ้า เอฟ ซี ดูโฆษณาให้แล้วก็ดูเกินห้านาทีก็ได้คืนมาแล้ว
อืม
เอฟซีก็โทรมาแล้วบอกว่า เอฟ ซี ก็โดนเหมือนกัน
อืมหลายคน
นะ
อืมหลายคน
ก็โดน
ไม่
โดนเยอะเลย
ร้านไอ้ย่าที่อยู่กรุงเทพอ่ะร้านไอ้ย่าเด็กๆอ่ะเขาสั่งเสื้ออย่างนี้แหละแต่เขาส่งแบบ
เออ
ของพี่แอนยังเป็นตัวเป็นชิ้นนะหอยนี่เป็นเศษผ้าแล้วตัดเป็นตอนตอนตอนที่
อืม
อืม
ส่งมา
ก็ยังดีให้เศษผ้าไอ้ผ้าคือเยอะไอ้ผ้าขาดอันนี้ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้กล่องบ่
อะไรก็ไม่ได้
เป็นหมื่นนะ
เหรอ
อืม
ได้แต่รูปภาพมาดู
ในเรื่องเนี้ยพี่เสือไม่เคยโดนหลอกเลยเพราะว่ารู้ทัน
แต่ พี่ใหญ่ก็พี่ใหญ่ก็โดนเหมือนกันนะ
รู้ทัน
เห็นไหมพี่ใหญ่เล่าให้ฟัง
พี่ใหญ่โดนเมื่อสองอาทิตย์ก่อน
อืม
อันนั้นก็ซิมของพี่ใหญ่อะ
ไม่
ซิมวัด คือซิมพันห้าเก้าสิบ
โดนไปแล้ว
พี่เสือโดนโดนเรื่องเดียวนะฮะโดนหลอกให้รักแล้วก็จากไป
แกแกเรื่องโดนเน็ตเนาะเน็ตเร็วเน็ตเร็วเรื่องซิมนี่แหละ
เดี๋ยวโดนให้รักรักแล้วจากไป
อืมอันนี้โดนประจำ
ค่อยก็โดนเหมือนกันค่ะ โดนหลอกแต่ให้จ่ายตังค์
อืม
หลอกให้รักแต่ให้จ่ายตังค์
อ้าว
ก็เลยไม่มีตังค์จ่ายก็เลยไม่ได้รักกลับคืนมา
อืม
อืม
ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สี่คนที่อยู่ตรงนี้โดนหลอกทุกคน
แสดงว่าแสดงว่าเขาไม่ได้รักเราเขาเขารักที่จะหลอก
อะไรอมเอ็
หลอกเอาตังค์
อืม
มอมเอ็มเนาะ
ไม่น่าเชื่อเลย
อืม
อืม
เอฟ ซี หมดกันแล้วมั้ง
เนี่ยเคยกินให้คุ้มค่า เห็นไหมข้อก็กินข้าวหมดทุกหยดเลยนะ
อ่ะสำหรับเรื่องนี้ขอบคุณเอฟ ซีทุกท่านมากค่ะ
อ๋อยังเหลืออยู่นะ อะไรนะ
มื้อเที่ยงค่ะมื้อเที่ยงต่อไป
ของหวานก็บดที่ยังเหลืออยู่นะ
อ้าวเหรอ
อืม
อืมกินหมดเกลี้ยงเลย
อืม
ปิดไหมปิดไหม
ขอบคุณครับ
มีค่ะขอบคุณค่ะ